ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะโรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะคะฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนค่ะมาร่วมการบริจาคนะคะเลือดก่อนเทศกาลปีใหม่เพื่อเป็นโลหิตสำรองนะคะใช้ในช่วงนี้ค่ะ โดยโรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะคะฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนค่ะมาร่วมการบริจาคเลือดก่อนปีใหม่นะคะโดยสามารถบริจาคได้ค่ะที่หน่วยคลังเลือดและเวชศาสตร์โรงพยาบาลสงขลานครินทร์บริจาคได้นะคะในวันเวลาราชการตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงเย็นแล้วก็จะปิดทำการนะคะในระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมถึง หนึ่ง มกราคมนี้นะคะฉะนั้นก่อนการเดินทางไปพักผ่อนหรือว่าพี่น้องประชาชนนะคะใครที่อยากจะบริจาคโลหิตค่ะสามารถติดต่อได้ที่หน่วยคลังเลือดและเวชศาสตร์โรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะคะเพื่อจะได้เป็นโลหิตสำรองเอาไว้ใช้นะคะในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ค่ะ